สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประกบกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุวรรณจังหวัดครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ครับวันนี้เราไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ครับศาลออกนั่งบัลลังก์เพื่อไต่สวน เรื่องที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2510 มาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ไปติดตามบรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
เชิญนั่งลงได้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญออกนั่ง พิจารณาวันนี้เป็นการนัด ไต่สวนพยานบุคคล ที่ศาลเรียกมาให้ถ้อยคำ ในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบ 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ เป็นเรื่องพิจารณาที่ 18/2568 ศาลไม่อนุญาต ให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงในการไต่สวน เนื่องจากพยานบุคคลที่มาให้ถ้อยคำเป็นพยานคู่ และคดีมีความลับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ห้ามมิให้ผู้เข้าฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญ นำข้อความการไต่สวน ไปเผยแพร่และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน เจ้าหน้าที่วันนี้มีใครมาบ้าง
ฝ่ายผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาศาล พยานศาลรวม2ปากมาศาลดังนี้ 1. นางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ถูกร้อง และ 2. นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมที่จะให้ถ้อยคำต่อศาลแล้วครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะ สืบเลขาสมช.ก่อนนะครับนายชัดชัยฟางชวดเพราะฉะนั้นให้นายกออกไปรอข้างนอกนะครับ ขอเชิญพยานนะ
ห้ามมิให้ผู้เข้าฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญนำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่ และ ห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ตามที่ศาลได้สั่งให้คู่กรณียื่นแถลงการปิดคดีในวันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 และนัดแถลง ด้วยวาจาปรึกษาหรือลงมติวันที่วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม เวลา 9:30 น.และนัดอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง ในวันเดียวกันเวลา 15 นาฬิกานั้น พิจารณาแล้วเห็นว่า ตุลาการแต่ละท่านมีเวลาทำความเห็นส่วนตนเพียง1วัน เพื่อให้การวินิจฉัยคดีของศาลเป็นไปอย่างรอบคอบและครบถ้วน อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 31 จึงให้คู่กรณีแถลงการปิดคดีต่อเสนอต่อศาลภายในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 หากไม่ยื่นภายในกำหนดให้ถือว่าไม่ติดใจยื่น ส่วนการนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติและนัดอ่านคำวินิจฉัยให้เป็นไปตามกำหนดเดิม ให้คู่กรณีลงชื่อไว้ทั้งนี้พยานได้ลงชื่อไว้ในท้ายการพิจารณาคดีด้วยแล้ว ปิดการพิจารณาครับ